ดอกลีลาวาดี มีแหล่งกำเนิดในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน ซึ่งรวมถึงประเทศในภูมิภาคอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เช่นเม็กซิโกและบางส่วนของคาริบเบียน นอกจากนี้ยังมีการแพร่กระจายไปยังภูมิภาคเอเชียและแอฟริกา ผ่านการปลูกและการค้าขายเป็นที่นิยมในหลายประเทศเช่นไทย อินเดียและฮาวาย โดยเฉพาะในการใช้ในพิธีกรรมและตกแต่งสวน ดอกลีลาวดีมีหลายพันธุ์ที่มีความสวยงาม และลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไป เช่น 1. ลูบา มีสีสันหลากหลายเช่นขาวชมพูแดงและเหลือง 2. อันบาดอกสีขาวมีกลิ่นหอม 3. ออฟทูซา มักมีดอกสีขาวหรือเหลืองและมีใบหนา 4. สเตโนพอรา มีดอกขนาดเล็กและแคบกว่าพันธุ์อื่น แต่ละพันธุ์มีความสวยงามและเหมาะสำหรับการปลูกในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน การขยายพันธุ์ดอกลีลาวดีสามารถทำได้หลายวิธี ได้แก่ 1. การปักชำ ใช้กิ่งที่มีอายุประมาณ 1-2 สัปดาห์ตัด แล้วปล่อยให้แผลแห้งก่อนนำไปปลูกในดินร่วนผสมทรายรดน้ำเบาๆจนรากงอก 2. การเพาะเมล็ด เก็บเมล็ดจากผลที่สุกแล้วนำมาล้างและปลูกในดินที่มีความชื้นสูงรอให้เมล็ดงอก 3. การตอนกิ่ง เลือกกิ่งที่มีความแข็งแรงทำการบากเปลือกออกแล้วหุ้มด้วยมอสรอจนรากงอกก่อนตัดออกปลูก การขยายพันธุ์ด้วยวิธีปักชำเป็นที่นิยมที่สุดเพราะง่ายและได้ผลเร็ว ดอกลีลาวดีมีประโยชน์หลายด้าน ได้แก่ 1. การตกแต่ง ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับในสวนหรือภายในบ้าน เนื่องจากมีความสวยงามและกลิ่นหอม 2. ทางวัฒนธรรมใช้ในพิธีกรรมและงานเฉลิมฉลอง เช่นงานแต่งงานและพิธีทางศาสนา 3. การแพทย์พื้นบ้าน มีการใช้ส่วนต่างๆของต้นในการรักษาโรคบางชนิดเช่นบรรเทาอาการปวด 4. การปลูกเพื่อเก็บรักษา สามารถใช้สร้างร่มเงาและช่วยปรับสภาพแวดล้อมในสวน 5. การผลิตน้ำหอม กลิ่นหอมของดอกลีลาวดีนิยมใช้ในการผลิตน้ำหอมและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม